The name of Peggy ในเย็นวันที่ 28 พวกเราก็ได้ออกเดินทางนะคะ ไปจังหวัดนครพนมกัน แล้วก็กะว่าจะไปแวะเที่ยวที่แถวอุดรหนองคายก่อน แล้วก็ค่อยเข้าจังหวัดนครพนม เห็นไหมวันนี้ก็มืดแล้ว ก็นั่งรถเมื่อยตูดกันไปยาวๆ และวันที่ 29 ธันวาก็มาเช้าที่จังหวัดอุดรธานีนะคะ และแล้วเราก็มาถึงสถานที่เที่ยวแรกที่เราจะมาเที่ยวกันก็คือวัดหินหมากเป้ง
ไปขึ้น
ที่จังหวัดหนองคาย ตอนนั้นก็เช้าเลยประมาณ 6-7 โมงเลยแหละ
พี่มันคือวัดอะไรวะ
เราก็ได้เจอแมวสีดำตามเรามาตลอดทาง ตั้งแต่เข้าวัดมันก็ตามมา มันก็เดินตามมาจนถึงเจดีย์เนาะ ไปดูบรรยากาศตอนนั้นกันเลย
เหนื่อยบ้าง ดีเจ เฮ้ย เจดี บ๊ายบาย มาแล้วนะ มันมาเว้ย มาแล้วเป้มาแล้วถอดรองเท้าด้วยนะ
ไหว้พระ
โอ้แดดร้อน
เขาไม่นั่งรถเขาถ่ายแล้วไปเดี๋ยวค่อยหันไหว้
อ้าวมันขึ้นมาตาม
แม่ว่าเอานั่งลงมา
ไม่ต้องตาม
ไปนั่งลง
เอาแม่
หันหนึ่ง
แมวหันทางนู้น
หนึ่ง สอง
เดี๋ยว เอาแมสออกสิ
ไม่ต้องอ่ะแพ้คน
ไม่ต้อง
แม่ออกด้วยไป
พ่อก็ถ่ายรูปให้พวกเรากัน แล้วก็ไม่คิดจะตัดตรงนี้ออกเลยเหรอ
ใส่หัวสวยดี
มันจะดูเรียวไปไหมถ้าเราแบบไม่ตัดออกอะไรอย่างเงี้ย
เอาแมวหันแล้วพ่อเร็วๆเอาแมวมันหัน
ถ่ายเรียวมาก ก็คือตอนนี้กำลังถ่ายรูปอยู่
มาแล้ว
แชะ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  โอเค
เอาไว้ฟัง แพ้ขนแมว ก็ตามขึ้นมาทำไม มันก็ว่าคนหายไปไหนหมดวะ อากาศดีดีเนาะ เองไงได้อยู่อากาศดีสบายและไอ้เหนียว
กระต่าย
ฉันน่ะอยู่กรุงเทพอากาศมันไม่ดีเลย
กระต่าย
ไม่มีเพื่อนอ่ะ
เอาว่ายังไป
คนเดียวสิ
เกือบซื้อที่ใส่เทียนแบบนี้เหมือนกันแพงที่เลยเรื่องเรือหงส์แต่ว่าแพงเป็นพัน
ไปเอากูหนีเลย
ยังไม่มีห้องพระด้วย
ไม่มี หลวงอันนี้หลวงพ่ออะไรแม่
อยู่เทศรังสี
นี่ก็เป็นบรรยากาศภายในเจดีย์เนาะ สวยเหมือนกันเนาะ แต่ไม่ค่อยมีคน
พีทรอด้วย
หรือว่าตอนนี้เช้ากันนะ
อู้ตกใจไอ้พีทนี่
พอเดินมาหลังวัดก็จะเจอกับแม่น้ำโขงเนาะ
ใกล้ สวยเนาะ
แล้วก็ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็น
ตรงนู้นเป็นเกาะโอ้ยสวยมาก
ประเทศลาวนั่นเอง
ตรงนู้นฝั่งลาวอ่ะ
ส่วนตรงที่เรายืนอยู่ก็จะเป็นคล้ายๆสกายวอล์กแหละเป็นพื้นกระจก
ไกลมากเนาะ
ไม่ค่อยมีใครมากวาดเนาะ ใบไม้เพียบเลย
พีทว่ายน้ำปะข้ามไปฝั่งลาว
ก็ สวย บรรยากาศก็สวย แล้วก็บรรยากาศร่มรื่น นี่ น้องชายสุดที่รัก กำลังวิ่งและวิ่ง และกำลังโดนพ่อเขาถ่ายรูป หนึ่ง สอง สาม แชะ อะแชะ เรียบร้อย สถานที่ต่อไปก็จะเป็นผาตากเสื้อ มันเป็นชื่อวัดหรือเปล่า วัดผาตากเสื้อหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่มันอยู่ในบริเวณวัดเนาะ
พีท
แล้ว
อ๋อ
ถ่ายคลิปดิ
สวยเนาะ
ดูวิดีโอย้อนได้บ่ นี่นะอุ้ยมาต่อต่อแล้ววะ
ไหนอยู่ไหน เฮ้ยเฮ้ย
นี่ก็เจอกล้วยไม้ด้วย สวยเนาะ คืออากาศเขาหนาวด้วยแหละ มันก็เลยออกมาสวยอะไรขนาดนั้น เรากำลังเดินขึ้นไปในสกายวอล์กแห่งแรก
ร่มเย็นเป็นสุขให้แก่ชีวิตของเรานะคะและครอบครัว ค่ะ ส่วนท่านใดที่ร่วมบุญ100 บาท
แล้วก็ขึ้นมาตรงสกายวอล์กเนาะเขาเคลมมาว่าเป็นสกายวอล์กแห่งแรกของประเทศไทย
อันนั้นที่ไหนฝั่งลาวนู่น นู่น
แต่ค่อนข้างสั้นนิดนึงเนาะแต่บรรยากาศหรือว่าวิวอะ
สามเหลี่ยมไม่ใช่เหรอ อยุธยาเป็น แม่น้ำเจ้าพระยาสัตว์
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
สวยมากคือแบบโอ้โห
รอบนี่รอบเมือง
มองเห็นทั้งเมืองเลยมั้ยเนี่ย สวยมาก ฝั่งนั้นไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันฝั่งลาวจริงหรือเปล่า มันเหมือนกับเป็นเกาะเกาะก็เลยไม่แน่ใจเท่าไหร่
อุ้ยพี่ ไอพี่ก็ไม่กล้ามอง
เดินก็อย่ามองข้างล่างก็จะเสียวๆนิดนึง
พี่เธอจำหน่อยจำหน่อย ดู
เดินไป เดินไป ถ่ายรูปดูบรรยากาศ มีแต่คนถ่ายรูปสวย
สกายวอล์กแห่งแรกในประเทศไทย
คือขึ้นไปเราก็ต้องใส่ถุงเท้าเนาะ เขาเรียกถุงเอาไว้หุ้มเท้าแหละ
ที่ไอแฟน
บรรยากาศก็คือสวยมาก แล้วก็ถ่ายรูปอีกเช่นเคย หนึ่ง สอง สาม อาชง อาแชะอาชะ
โอ้ยแดดร้อน
เออ
ถ่ายหน่อย มานี่หน่อย
ถ่ายดิ
ถ่ายอะไรกดวิดีโอ
ถ่ายรูปเอ้าอ๋อ โทษครับขอโทษครับ
เห็นวิวไหม ไม่เห็นนะเองบังวิวอ่ะเฮ้ย
โอ้วิวสวยมากเลยอะ
ตืดตืดตืด สุดลูกหูลูกตา โอ้บัง
สถานที่ถัดมาก็จะเป็นวัดป่าภูก้อน ซึ่งมีพระพุทธรูปองค์ นอนองค์ใหญ่สีขาว เราไปดูบรรยากาศแล้วก็ขึ้นไปดูข้างบนกัน
แดดร้อนมาก
บังหน่อย บังให้หน่อย
ดีนะกู ร้อนอะ
สวย ไม่สวย ข้างในสวย
ต่อมาก็จะเป็นร้านพวกขายของที่ระลึกเนาะ
อยากให้บัญชีให้หน่อย
มีแบบตุ้มห
ตุ้มหูก็
ู
มันม
สวย
มีแก้วน้ำอะไรเงี้ย
ี
ยาหมองยาดม แล้วก็อย่าบอกว่ามันมีหนังสือธรรมะค่อนข้างเยอะ
หนังสือ
มีหนังสือแบบเกี่ยวกับธรรมะ เกี่ยวกับประวัติศาสตร์อย่างเงี้ย
มันมี อยู่ เยอะ
ตุ้มหูก็น่ารัก เนี่ยนะ
อืมทำไม
มันไม่ดูเป็นผู้ใหญ่ไปเหรอ
โอ้ไม่รู้
แม่อยู่ไหนอะ
ไม่รู้
หนังสือธรรมะเต็มเลย
ภาษาชาติไทยอยุธยา
เออเองซื้อประวัติศาสตร์เหรอ
แล้ววันนี้วันที่ 30 เราก็อยู่กันที่อุดรธานี เรากำลังจะไปสกลกัน
ดูนู่นดีกว่า
เนาะ คืออุดรอ่ะเราไม่ได้ไปเที่ยว เราไปหาแค่ญาติ ญาติเราอยู่ที่อุดร
เราอยู่จังหวัดไหนอะ
แล้วก็ มานอนค้างที่นี่
ไม่รู้แต่เรากำลังจะไปสกลเอ้ย
ไม่ได้มานอนค้างบ้านญาตินะมานอนค้างที่หอพัก
เราจะไปสกลนครกัน ไม่เราจะไปนครพนมแต่ว่าเราต้องผ่านสกลใช่ไหมแล้วก็ต้อง
เห็นที่หอพักไหน ว่างก็เข้ามานอนแบบปุบปับ
ไปเที่ยวสกล
แล้วก็ เสียงก็
แพ้ภูมิแพ้
เริ่มแล้ว เริ่มจะเป็นหวัดเข้าสู่การเป็นหวัดเพราะแพ้อากาศ
ห้องมีฝุ่น
ไม่รู้แพ้อากาศหรือแพ้ฝุ่น
เสื้อ ความเธอน่ารักปะ
ในคลิปก็จะพูดผิด
อัปเดตตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัด
คือไปพูดอุบลได้ยังไงวะ
อุบล
มันคืออุดรธานีครับผม
ยังไม่ผ่านอุบล
ได้โปรดมาพูดที่
อุณหภูมิประมาณ14 องศา
เมาและเริ่มเบลอ
หนาวมาก
เพิ่งตื่นเนี่ย ก็เริ่มเบลอ เริ่มเบลอแล้ว
หนาวอ่ะ
อุดรครับผม
ต้องใส่ถุงมือ
เราก็มาอยู่จังหวัดสกลนครและเราก็มาเที่ยวต่อที่วัดพระธาตุเชิงชุม ทำไมคลิปนี้มีแต่วัดวะ ทริปนี้เรา สายบุญ นี่ก็เป็นภายใน ไม่ได้ภายในเป็นโบสถ์อยู่ข้างหลังวัดพระธาตุเชิงชุมเนาะ แล้วน้องกำลังแกะ
ทำไร
กระติบข้าว กำลังเล่นกระติบข้าวอยู่ ต่อเนื่องกันที่วัดป่าสุทธาวาสนั่นเอง ที่องค์ข้างหน้าที่เห็นก็คือพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตนั่นเอง ข้างในก็จะเป็นพวกพิพิธภัณฑ์ ไม่ใช่พิพิธภัณฑ์หรอก เป็นพวกของโชว์ ต่างๆนานา ที่เห็นข้างหลังก็จะเป็นภายนอกของข้างในเมื่อกี้นะ
คิดไม่ออกคิดไม่ออก
สวยมาก
ภูมิแพ้หรือหวัดหรืออะไรสักอย่างหนึ่ง เนี่ยเสียงก็เริ่มไปแล้ว น้ำตาก็จะเริ่มไหล
โบสถ์สวยเนาะแม่เนาะโบสถ์สวยมากเลย
ใช่ อาคารพิพิธภัณฑ์บริขาร
ดีมาก ไหนพ่อ
ถ่ายถ่ายเองไง
อาคารพิพิธภัณฑ์บริขาร
เฮ้ยเรียนสวย
ไอ้เชี่ยรังแคไอ้เชี่ยรังแค
ก็อยากไปดูไอ้ที่บอกอัฐบริขารนั่นแหละดูแป๊บเดียวเอง
ไอ้เชี่ยรังแค
กดทำไม
และเราก็มากินมื้อเที่ยงที่โพนยางคำจังหวัดสกลนคร
ไม่กิน กินแต่
ส้มตำอร่อยไหมแม่
เป็น
อืมอร่อย
ร้านอาหารเป็นร้านสเต็กเนาะ
อร่อยหมดนะดูว่าเราหิวหรือเปล่าไม่ใช่
ซึ่งก็มีชื่อเสียงโด่งดังเนาะโพนยางคำ แล้วก็อร่อย รสชาติดีมาก ตำแตงก็อร่อย
อร่อย
และแล้วเราก็มาถึงจังหวัดนครพนมแล้ว มาไหว้พระธาตุพนม เป็นฤกษ์งามยามดีกันก่อนเลย
ไม่ได้ซึ้งหรืออะไรแต่อะไรแต่ว่าแพ้อากาศ ค่อนข้างรุนแรงตอนนี้จะเป็นหวัดแล้วล่าสุด พูดรู้เรื่องไหม ไม่รู้แต่ว่า ถึงนครพนมแล้วค่ะแล้วก็
กินน้ำไอ้ใครกินน้ำมาเยอะกินยังอ่ะ
อุ้ยมีผู้ชายเป็นห่วงด้วย
ฮะ
กินน้ำมาเยอะกินน้ำยัง
กินอะไรนะ
กินน้ำเยอะๆก็ไปกินดิ
ยังเอาน้ำให้แพนหน่อย เอาน้ำให้แพน
เนี่ยเป็นหวัดไม่ไหนนะเกินต้องมีหาย
สู่ขิต นครพนมตอนนี้20อะไรวะ27องศา มีลม เห็นลมไหม แล้วก็
วันนี้วันสุดท้ายของปีแล้ววันที่ 31
วันนี้วันสิ้นปีแล้ว
หวัด ก็ดีขึ้นมากเลย
เย่
น่าจะเป็นเพราะยา
จะขึ้นปีใหม่แล้วพรุ่งนี้ก็ปีใหม่แล้ว
มียาดี ทำให้ภูมิแพ้อะไรเงี้ยหาย
เดี๋ยววันนี้จะไปเดินฝั่งโขง
มาพูดได้เปล่าเปล่าเปล่า
แล้วก็จะถ่ายมาให้ทุกคนดูนะคะ ไม่ได้แต่งหน้านานดูดิ ตามันดูเหมือนแบบ คือตอนแรกจะแต่งเป็นโทนชมพูแล้วทำไมตามันเป็นส้มๆมาไม่เข้าใจ ลมเย็นมาก ตอนนี้อยู่บ้านย่า
ตอนนี้ก็อยู่ตรงรูปปั้นพญานาคเนาะ เป็นแลนด์มาร์คของนครพนม ตอนนี้ก็ตอนเย็นๆแล้วแหละ มาเดินเล่น ดูถนนคนเดินอะไรอย่างเงี้ย เตรียมพร้อมที่จะเคาน์ดาวน์ในตอนกลางคืน
พ่อนี่ไงเออถ่ายไป เห็นหัวไหมล่ะ อุ้ยพระจันทร์
แม่ไม่ถ่าย
โอ้แพรดูพระจันทร์ดิโดดเดี่ยวมาก
มาเคาน์ดาวน์กันเถอะทุกคน ยังไม่ถึงเวลาหรอก
คุณปฏิภาณสุยลาครับผม
คุณปฏิภาณสุยลาจากจังหวัดนครพนมได้ไมโครเวฟค่ะ
ใช่พี่แบงค์วะ
จัดไปคุณปฏิภาณสุยลาให้อยู่ไหนฮะ ไม่อยู่โทรตาม ไม่อยู่โทรตาม
โทรตามเลยค่ะ
เอาละฮะ ไหนครับ
อยู่แล้วอยู่แล้วอยู่
เอามาแล้ว
แล้วก็เหลือ1นาทีสุดท้ายเนาะที่จะเขาดาวน์บรรยากาศตอนนั้นคนเยอะมาก
ใจค่ะ 1นาทีกว่าๆเท่านั้นนะคะ จะก้าวเข้าสู่ศักราชใหม่
คือถือกล้องก็คือสุดมืออะ
ขอดูทะเลดาวเตรียมพร้อมหน่อยเร็ว
เตรียมพร้อมเขาดาวน์เนาะต้อนรับศักราชใหม่ปีใหม่
ทะเลดาวเตรียมพร้อมหน่อยเร็วมาเลยขึ้นมาเลย
ขอใครมีแบตนะคะ save แบตไว้ให้ดีๆด้วย
1 นาทีสุดท้ายครับ1 นาทีสุดท้ายครับผม
1 นาทีสุดท้ายแล้วค่ะตอนนี้เราจะมาร้องเพลงปีใหม่ไปพร้อมๆกันด้วยนะคะ และตอนนี้ค่ะหน้าจอ LED ของเรามาแล้ว
เยี่ยมไปเลย เหลือเวลาอีก
30 วินาทีเท่านั้นค่ะ
30 วินาทีครับ
แฟลชมือถือ
เราจะก้าวข้ามปีสู่ปีใหม่ไปด้วยกันเหลืออีก 20 วินาทีครับ
20 วินาทีเราสัญญากันนะคะว่าพอ10 วินาทีสุดท้ายเราจะนับถอยหลังพร้อมกันเอาแล้วนะเอาแล้วนะ
11 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1สวัสดีปีใหม่ครับผม
สวัสดีปีใหม่ค่ะ แล้วก็พลุก็
สวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะสวัสดีปีใหม่
ไม่มีเนาะ เขาไม่มีพลุเราก็หาพลุไปดิ
ทั้งประเทศเลย
ใช่แล้วนะคะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ศักราชใหม่ปี 2023 ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขสุขสุขตลอดปีตลอดไป
หวังว่าค่ำคืนนี้จะเป็นอีกหนึ่งค่ำคืนที่น่าประทับใจ ของท่านนะฮะที่ได้รับความสุขจากจังหวัดนครพนมไป
ใช่ค่ะ
งานดีๆอย่างนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยนะฮะถ้าไม่มีการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
ทะเลดาวมาทะเลดาวมา
ทะเลมาทะเลมาขอดูแฟลชทุกคนหน่อยเลย สวัสดีปีใหม่ทุกคนเลยหันไปบอกคนข้างๆหันไปสวัสดีปีใหม่คนข้างๆ